ข้าวหน้าปูอัดไข่หวานไข่กุ้งซอส spicy mayo ค่ะ อันที่แล้วเป็นบะหมี่ผัดเนาะ อันนี้เป็นข้าวมาเลยค่ะ เขามีซอสมาให้ด้วยนะคะ โอ้เธอดูข้าว อันนี้จะเป็นซอส spicy mayo ค่ะราดลงไปเลย แล้วก็สาหร่าย ใส่สาหร่ายลงไป โอ้พอใส่สาหร่ายลงไปแล้วดูน่ากินเพิ่มขึ้นอีกอะทุกคน โคตรอร่อยอะเชอชอบตรงซอสเขาว่าซอสอร่อยมาก ซอสจะติดหวานนิดนึงนะคะ แล้วก็จะมีความแบบ spicy หน่อยๆ กระปุกเนี้ย45 บาทนะคะ เท่ากับบะหมี่ผัดเลย ไม่รู้ว่าคนอื่นจะอร่อยเหมือนเชอหรือเปล่า แต่ว่าไปหาลองกันดูก็ได้นะ ที่เซเว่น